จีนเนี่ยเขาก็รู้ว่าลูกค้ารายใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือไทย ถามว่าจะมีใครนะฮะที่จะมาเล่นงานคู่ค้าของตนเองอย่างไทย แล้วไทยเนี่ยเป็นคนฟักกระเป๋าที่หนักที่สุดแล้วนะเรือดำน้ำเนี่ย ไทยก็ซื้อจากจีน ถามว่ากัมพูชาเนี่ยซื้อมา มีอย่างเดียวฮะก็คือการรอรับการบริจาค เรือรบของกัมพูชาก็รอการบริจาคที่มาจากจีน หากว่าจีนเนี่ยไม่มีการบริจาค ให้แก่กัมพูชาป่านนี้ก็คงนำเรื่องของเรือประมงนี่แหละครับมาติดอาวุธเหมือนกับที่อดีตนักการเมืองฝ่ายค้านของเราเนี่ยเคยได้มีการพูดเอาไว้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อนะครับ ข่าวนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นระหว่างไทยและกัมพูชา ท่านผู้ชมครับหลายเรื่องราวที่ผ่านมานะตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ จนมาถึงเดือน มีนาคมแล้วก็กำลังจะก้าวย่างเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ไทยและกัมพูชาเนี่ยก็ยังคงมีปัญหา ในหลายเรื่องฮะตั้งแต่ในเรื่องวัฒนธรรม ที่กัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลมวัฒนธรรมว่ามันมาจากของเขาไม่ได้เป็นของไทย หรือการเข้ามาเคลมเรื่องของพื้นที่เช่นพื้นที่ทับซ้อนกัน หรือแม้แต่พื้นที่ปราสาทนะครับก็ยังคงมีปัญหากันอยู่ จนกระทั่งพฤติกรรมของกัมพูชาเนี่ยก็ต้องการแสดงออก ให้เห็นว่า กัมพูชาเนี่ยอยากจะได้ พื้นที่แผ่นดินไทย อยากจะได้พื้นที่ปราสาทหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะสื่อได้ว่าถ้าไม่ได้ก็ขอให้มีส่วนร่วมฮะ อย่างปราสาทเนี่ย ขอให้มันมีส่วนร่วมก็คือส่งฐานกัมพูชาเข้ามาฐานไทยเข้ามามาใช้พื้นที่ร่วมกันนะฮะตรงนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกันไปถ้าไทยมองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายมากนัก จะทำอะไรก็ทำไปนะครับแต่ว่าอย่ามาเคลมจนน่าเกลียด และหลังจากนั้นมาครับฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็เอาเลยฮะ ทำเรื่องของคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าศักยภาพด้านของอาวุธกัมพูชาเนี่ยมันมีความเหนือชั้นไปมากหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับปี 2554 มันคนละโยชน์เลยครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยก็เคยกล่าวมาในหลายคลิปที่ผ่านมาว่า กัมพูชาเนี่ยเขาก็มีความมั่นอกมั่นใจและ มีอาวุธใหม่เหมือนประหนึ่งว่าอยากจะลองของแล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวฝั่งไทยและ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเขามีการไปจัดซื้ออาวุธที่มาจากจีน อย่างที่กล่าวว่าไอ้ตัวที่มันเด็ดที่สุดนะ ปล่อยได้ไกลที่สุดเนี่ยก็คือจรวด หลายลำกล้องขนาด300 มม.
แต่ท่านผู้ชมครับ จีนเนี่ยเขาก็ขายเป็นระบบใหญ่นะ แต่สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือว่า จีนเนี่ยนะครับอาจจะมีการเข้าไปจำกัด การใช้งานอะไรบางอย่างก็ได้ ไม่ให้มันเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยครับ ยกตัวอย่างว่าลูกจรวดเนี่ยนะครับ ที่มีการขายแก่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของจีนเนี่ยอาจจะปล่อยได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร แต่ว่าของกัมพูชาเนี่ยนะครับอาจจะจำกัดเพียงแค่ระยะ 100 กิโลเมตรก็ได้ แต่ว่าสื่อของกัมพูชาเนี่ยก็มักจะมีการกล่าวอ้างเกินความจริง เพื่อนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปเป็นเหมือนสงครามข่าว ใช้ทางด้านจิตวิทยาครับ แล้วก็พุ่งตรงไปยังฝั่งไทย ตัวของเขาเนี่ยอาจจะรู้ว่าประสิทธิภาพของจรวดของเขามันมีแค่ไหน แต่ก็อยากจะเคลมนะฮะอย่างเต็มที่เพื่อให้ฝ่ายไทยเนี่ยมีความหวั่นวิตกว่าโอ้ตอนนี้กัมพูชานะ มีจรวดเนี่ยที่ยิงไกลมากและบางทีเคลมไปถึงนู่นเลยฮะ180 กิโลเมตรนู่น ถึงขนาดที่บอกว่า พื้นที่กองบินหนึ่งฮะในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับกำลังตกเป็นเป้าให้แก่จรวดและลำกล้องขนาด 300 มม.ที่มาจากฝั่งของกัมพูชา เพราะฉะนั้น ฝั่งไทยเนี่ยมองว่ามันก็เป็นเรื่องนวนิยายครับที่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยแต่งเรื่องออกมาแล้วก็พูดเลยที่มันเกินความจริงนะฮะ คือเราเนี่ยก็สามารถประเมินได้ว่า ความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ระหว่างประเทศจีนกับกัมพูชาเนี่ยเขาก็มี แต่กัมพูชา พลเมืองชาวกัมพูชาจะรู้หรือไม่ว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ต่อกัน จีนก็มีผลประโยชน์ในฝั่งของกัมพูชาในแง่ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ กัมพูชาเขาก็หวังว่าเขาก็ต้องการพัฒนาประเทศโดยใช้จีน แต่ว่าในฝั่งไทย เราก็ทำการค้ากับจีน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ไทยกับจีนมีการเข้ามาซ้อมรบกันทางอากาศ ซึ่งกัมพูชายังไม่มีนะ กัมพูชาเนี่ยมีการซ้อมรบกันเพียงแค่ทางบกเท่านั้น แล้วก็มีข่าวครับเฮลิคอปเตอร์ที่กัมพูชาไปซื้อจากจีนร่วงเลยฮะ นี่นะฮะเป็นยุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่กัมพูชาไปซื้อมาจากจีน เรายังไม่รู้ประสิทธิภาพของจรวดและลำกล้อง มันจะดีมากน้อยสักเพียงใด แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดที่เรารู้ได้ก็คือว่า มันใช้ได้ดีครับในแง่ของการทำสงครามจิตวิทยา ก็คือการเข้ามาข่มขู่ แต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกันแล้วครับ ไทยเนี่ยซื้ออาวุธมากกว่ากัมพูชา เรือรบเราก็มีการไปต่อจากจีนท่านผู้ชมครับ ระบบอาวุธที่ใช้งานในกองทัพบก เราก็มีการไปซื้อมาจากจีน ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เราไปซื้อมาจากจีนเนี่ย ดีกว่าของกัมพูชาหลายขุมฮะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ รถถัง VT4 เป็นรุ่นที่มีความทันสมัยที่สุดนะฮะในขณะที่กัมพูชาเนี่ยเขาก็ใช้รถถังเหมือนกันแต่สมรรถนะยังเทียบของไทยไม่ได้ แล้วการไปซื้อจรวดและลำกล้องเนี่ยถามว่าจีนเขาจะขายเต็มประสิทธิภาพหรือครับจีนเนี่ยเขาก็รู้ว่าลูกค้ารายใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือไทย ถามว่าจะมีใครนะฮะที่จะมาเล่นงานคู่ค้าของตนเองอย่างไทย แล้วไทยเนี่ยเป็นคนฟักกระเป๋าที่หนักที่สุดแล้วนะเรือดำน้ำเนี่ย ไทยก็ซื้อจากจีน ถามว่ากัมพูชาเนี่ยซื้อมามีอย่างเดียวฮะก็คือการรอรับการบริจาค เรือรบของกัมพูชาก็รอการบริจาคที่มาจากจีนหากว่าจีนเนี่ยไม่มีการบริจาค ให้แก่กัมพูชาป่านนี้ก็คงนำเรื่องของเรือประมงนี่แหละครับมาติดอาวุธเหมือนกับที่อดีตนักการเมืองฝ่ายค้านของเราเนี่ยเคยได้มีการพูดเอาไว้ แล้วก็เรือคอเวต056เนี่ยนะครับที่กัมพูชาประโคมข่าวใหญ่แล้วครับบอกว่าต้นปีเนี่ยจะได้รับแน่ ผมก็นั่งเฝ้านะดูข่าวอยู่ทุกวันว่าเมื่อไหร่ครับจะมีการขึ้นประจำการอย่างแน่นอนตอนนี้ก็ยังไม่มีกระแสข่าวเลยฮะท่าเรือเนี่ยก็ก่อสร้างใกล้แล้ว และก็คงจะต้องมีการส่งมอบให้แก่กัมพูชาก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปว่าตกลงกันแล้วเนี่ยนะครับจีนจะมีการมอบเรือคอเวต ที่มันมีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับให้แก่กัมพูชาหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นในมุมเนี่ยก็เลยมีการวิเคราะห์ได้ว่า จรวดและลำกล้องขนาด300 มม.ครับจริงอยู่ฮะมันเป็นระบบใหญ่ ที่จีนเนี่ยขายแก่กัมพูชาหรืออาจจะมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งกันและกันก็ได้ แต่ว่าลูกจรวดนี่สิ จีนเนี่ยจะส่งมอบให้แบบไหนกัมพูชาอยากจะเคลมก็เคลมไปแต่ว่าฝ่ายไทยเนี่ย ก็ไม่ได้หงอเลยนะก็ไม่ได้สนใจจรวดและลำกล้องที่กัมพูชามีฝ่ายไทยเองเนี่ยเวลาที่จะประเมินนะฮะการจัดซื้ออาวุธเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนะ ก็ดูประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันนะฮะเช่นพม่าเนี่ยซื้ออะไรมา ฝ่ายไทยเนี่ยก็มีการประเมินว่าหากว่าไทยกับพม่าเนี่ยเกิดการปะทะกันเราจะมีอาวุธอะไรนะครับเพื่อไปตอบโต้ฝั่งนู้นได้ กัมพูชาเนี่ยก็เหมือนกัน ฝ่ายไทยก็มีการประเมินมาโดยตลอดนะครับคงไม่ได้ปล่อยให้ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีความเหนือชั้น อย่างมากมายเพราะฉะนั้นฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องสร้างความเหนือชั้นกว่าประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนไข่แดงอยู่กึ่งกลาง และอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยมีประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีมากนักกับประเทศเพื่อนบ้าน ถึงขนาดที่รวมหูกันนะครับลุมไทยเนี่ยมันก็มีมาแล้ว